7. อุปสิงฆปุปผชาดก ว่าด้วยฤาษีลักดมดอกไม้ เทพธิดาองค์หนึ่งเสด็จอยู่ที่คาคบต้นไม้ ต้องการให้ฤาษีโพธิสัตว์สลดใจ จึงกล่าวว่า115ท่านผู้นิรทุกข์ การที่ท่านลักดมดอกบัวที่เขายังไม่ได้ให้ นั่นเป็นองค์แห่งการขโมยอย่างหนึ่ง ท่านชื่อว่าเป็นผู้ขโมยกลิ่น ฤาษีโพธิสัตว์กล่าวว่า116ดอกบัวอาตมาไม่ได้ลักและไม่ได้หัก ดมอยู่ห่างๆเมื่อเป็นเช่นนั้นทำไมจึงถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ขโมยกลิ่น ฤาษีโพธิสัตว์เห็นบุรุษขุดเหง้าบัวเก็บดอกบัว จึงกล่าวกับเทพธิดานั้นว่า117 117ชายใดขุดเอาเหง้าบัว หักเอาดอกบัวขาวไป ชายนั้นหยาบช้าอย่างนี้ ทำไมไม่ถูกกล่าวหา เทพธิดาบอกสาเหตุที่ไม่ว่ากล่าวบุรุษนั้นว่า118คนที่ทำงานหยาบช้ามากหรือคนแปดเปื้อน เหมือนผ้านุ่งของหญิงเลี้ยงเด็ก สำหรับชายคนนั้นเราไม่ว่าอะไร แต่ท่าน เราสมควรจะว่ากล่าว119บุคคล ผู้บริสุทธิ์แสวงหาแต่กรรมอันสะอาดอยู่เสมอ ความชั่วเท่าปลายขนทรายย่อมปรากฏเหมือนเท่าหมอกเมฆ ฤาษีโพธิสัตว์ซึ่งเทพธิดานั้นให้สลดใจกล่าวว่า120นี่เทพผู้ควรบูชาท่านรู้จักอาตมาดี ซ้ำยังได้อนุเคราะห์อาตมาด้วย ขอท่านโปรดเตือนซ้ำอีก เมื่อเห็นความบกพร่องเช่นนี้ เทพธิดากล่าวว่า121ข้าพเจ้าไม่ได้อาศัยท่านเลี้ยงชีพ และไม่ได้เป็นลูกจ้างของท่าน ท่านผู้เห็นภัยท่านเองนั่นแหละ ควรจะรู้จักกรรมอันเป็นเหตุให้ไปสู่สุคติ อุปสิงฆปุปผชาดกที่7จบ